สวัสดีค่ะทุกคนมดช่องมดมัมว้าว คลิปนี้มดจะมาคุยรายละเอียดถึง Timeline การตัดงบ Medicaid หลังจากที่กฎหมาย One Big Beautiful Bill เริ่มมีผลบังคับใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทำให้คนอเมริกันหลายล้านคน รวมถึงคนไทยในอเมริกาที่ใช้สวัสดิการประกันสุขภาพ Medicaid เริ่มมีความกังวลแล้วก็สงสัยในหลาย ๆ ประเด็น แล้วก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะโดนตัดสิทธิ์ หรือว่ากลัวสิทธิ์หลุดนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวมดจะมาแนะนำทริคง่ายๆ เพื่อที่ทุกคนจะได้รักษาสิทธิ์ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่ได้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ Medicaid อยู่แล้ว รวมไปถึงคนที่คิดวางแผนจะสมัครประกันสุขภาพ Medicaid นะคะ ข้อมูลที่มดนำมาแชร์ในวันนี้ มดก็นำมาจากเว็บไซต์ของทางการในหลาย ๆ เว็บไซต์ ยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ Center of Medicare and Medicaid แล้วก็อยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะ ถึงแม้ว่าคลิปก่อนหน้านี้ มดได้พูดถึงภาพรวมของ Medicaid ที่เขาจะมีการตัดงบจำนวน หนึ่ง ล้านล้านเหรียญหรือว่า one trillion ยู เอส dollar เนี่ยนะคะ แต่ข่าวดีก็คือว่าเขาจะไม่ได้ตัดงบภายในปีนี้ปีหน้าทันที เขาจะค่อยๆทยอยลดงบลงนะคะ ภายใน สิบ ปีข้างหน้านี้ เดี๋ยวมดจะมาคุยรายละเอียดให้ฟังค่ะ ว่าทุกคนควรที่จะต้องเตรียมตัวอย่างไร ก่อนอื่นมดขอสรุป Timeline การตัดงบ Medicaid ของรัฐบาลกลาง ให้ทุกคนเข้าใจแบบง่ายๆก่อนนะคะ มันก็เริ่มจากปี สองพันยี่สิบห้า นี้ รัฐบาลกลางเขาก็จะมีการบีบงบนะคะ โดยที่เริ่มใช้มาตรการการควบคุมคุณสมบัติของคนที่จะรับสิทธิ์ Medicaid ให้เข้มงวดมากขึ้นนะคะโดยที่รัฐเนี่ยต้องตรวจสอบรายได้ถี่ขึ้นจากที่เคยตรวจสอบปีละครั้งก็อาจจะมาเปลี่ยนมาเป็นทุกๆ หก เดือน แล้วก็เริ่มลดเงินสนับสนุนให้กับแต่ละรัฐนะคะ มันก็เลยมีผลทำให้คนบางคนเนี่ยเริ่มอาจจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ เพราะว่าคุณสมบัติไม่เข้าข่าย หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเอกสารรายได้หรือหลักฐานต่างๆไม่ครบ หรืออาจจะส่งเอกสารพลูฟสิทธิ์ตัวเองเนี่ยล่าช้า ในปี สองพันยี่สิบหก และปี สองพันยี่สิบเจ็ด รัฐทั้ง ห้าสิบ รัฐจะเริ่มเห็นผลกระทบจริงจังนะคะ เงินสนับสนุนจากรัฐบาลกลางเนี่ยก็จะลดลงอย่างต่อเนื่อง บางรัฐอาจจะเริ่มลดบริการ Medicaid หรือบังคับให้จ่ายโคเพย์ รัฐที่ขยายซึ่งเป็น Medicaid Expansion นะคะ ก็จะได้รับผลกระทบโดยตรง โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด เอฟ พี แอล หรือ Federal Poverty Level นั่นเองนะคะ โดยมันจะมีผลทำให้รัฐเนี่ยเริ่มได้รับเงินน้อยลง แล้วก็ตัดคนออกจากระบบ Medicaid เพิ่มมากขึ้นค่ะ ในปี สองพันยี่สิบแปด ถึงปี สองพันสามสิบ นะคะ ผลกระทบเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้น ทำให้การลดงบสะสมเนี่ยเริ่มหนักขึ้นนะคะ โรงพยาบาลในเอกชนหรือชนบท Rural Hospital เริ่มขาดทุนมากขึ้นและอาจจะปิดตัวลง บริการที่ต้องใช้งบเยอะๆ ยกตัวอย่างเช่น Long Term Care หรือว่า Home Care เนี่ยก็จะถูกลดบริการลง ผลกระทบเนี่ยจะเกิดกับคนแก่คนพิการแล้วก็เด็กเนี่ยจะยิ่งได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะ ปี สองพันสามสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสามสิบสี่ จะเป็นช่วงที่เห็นผลกระทบรุนแรงมากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่างบ Medicaid เนี่ยจะถูกตัดออกประมาณ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญภายใน สิบ ปีนะคะ ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ เค เอฟ เอฟ เขาวิเคราะห์โดย ซี บี โอ เนี่ยเขาประเมินเอาไว้แล้วนะคะว่ารัฐบาลกลางจะตัดงบ Medicaid ประมาณ หนึ่ง trillion ภายในปี สองพันสามสิบสี่ ปีข้างหน้านี้นะคะ ก็คือจะทำให้จำนวนคนไร้ประกันสุขภาพหรือไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นรวมๆแล้วประมาณ สิบถึงสิบหก ล้านคนนะคะ จำนวนนี้ก็คือจะรวมคนที่ใช้สวัสดิการ Medicaid แล้วก็ประกันสุขภาพ Affordable Care Act หรือ Obamacare ด้วยนะคะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจริงจังเนี่ยก็จะเป็นในช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ เพราะว่าคนที่มีรายได้น้อยก็อาจจะถูกตัดออกจากระบบรวมไปถึงโรงพยาบาลในชนบทเนี่ยเขาก็จะล้มละลายมากขึ้นเพราะว่าไม่มีเงินทุนนะ แล้วก็ในส่วนของการรักษาพยาบาลมันจะแพงมากขึ้นเบี้ยประกันมันก็สูงขึ้นการเข้าถึง เรียกว่าการรักษาพยาบาลเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คำแนะนำสำหรับเพื่อนพี่น้องคนไทยที่ใช้สวัสดิการ Medicaid อยู่แล้ว หรือใครที่กำลังคิดจะสมัคร Medicaid ในปีหน้า อย่างแรกเนี่ยมดแนะนำให้ทุกคนเตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมนะคะ เช่นเอกสารรายได้ ดับเบิลยู ทู Form หรืออาจจะเป็นสลิปเงินเดือนก็ได้ รวมไปถึง Bank Statement ต่างๆ แล้วก็ที่อยู่ แล้วก็ในรวมไปถึงจำนวนคนจำนวนสมาชิกในบ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยโดนรัฐบาลตรวจสอบเพิ่มมากขึ้นหรือถี่มากขึ้นเนี่ยก็อยากจะให้คุณเนี่ยเตรียมพร้อมในเรื่องของเอกสารหลักฐานต่างๆ แล้วถ้าเกิดว่าได้รับจดหมายจากรัฐของคุณ ให้ ส่งเอกสารหรือว่าให้ดำเนินการใดๆเนี่ยก็รีบจัดการอย่าดองเอกสารหรือว่าอย่าดองจดหมายรีบๆ response เขาอะค่ะ สอง คอยเช็คสิทธิ์ของตัวเองบ่อยๆนะคะ เช็ครายได้ว่ายังเข้าเกณฑ์อยู่ไหม เนื่องจากว่ากฎหมาย One Big Beautiful Bill นี้เขาจะมีการตรวจสอบรายได้ถี่มากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณทำงานแล้วมีรายได้แกว่งขึ้นขึ้นลงลงไม่สม่ำเสมอ อย่างยกตัวอย่างเช่น ทำงานร้านอาหาร ทำงานนวดสปา หรืออาจจะเป็นฟรีแลนซ์ หรือเป็น self-employed ใดๆ ที่ไม่ได้มีรายได้ประจำที่คาดการได้นะคะ คุณสามารถที่จะสมัครโดยใช้เป็น income average ก็คือคุณจะต้องไปคำนวณรายได้ของคุณให้ดีๆแหละว่าแบบภายในปีนี้ภายในต่อปีเนี่ยรายได้จะเป็นเท่าไหร่ ก็ใช้ best guesstimate นั่นน่ะนะคะ เพราะว่าคุณจะได้ไม่หลุดสิทธิ์ค่ะ สาม ถ้ารัฐของคุณเริ่มใช้เงื่อนไขการทำงาน เช่น แปดสิบ ชั่วโมง work requirement หรือว่าเป็น community service community activity volunteer ต่างๆเนี่ยนะคะ อยากจะให้ทุกคนเริ่มเก็บเอกสารการทำงาน ชั่วโมงการทำงานจิตอาสา หรือแม้แต่กระทั่งงานพาร์ทไทม์เป็นใบรับรองจากนายจ้าง หรือว่าเป็นหนังสือรับรองการทำงานก็ได้นะคะ ให้เก็บชั่วโมงทำงานของตัวเองให้ record เอาไว้ให้ดีๆ แค่คุณจัดเอกสารเอาไว้ให้เรียบร้อย พร้อมที่จะมีโชว์ ถ้าเกิดเขาถามถึงเนี่ย มันก็ช่วยให้ทุกคนลดความเครียดลงไปได้แล้วค่ะ สี่ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสิทธิ์ Medicaid นะคะ คุณสามารถที่จะติดต่อ Navigator หรือว่า Community Health Center ในรัฐของคุณได้นะคะ เขาจะมีบริการรับปรึกษาฟรีเกี่ยวกับประกันสุขภาพ Medicaid หรือว่าคุณสามารถที่จะติดต่อองค์กร non-profit organization หลาย ๆ แห่งได้ เขาก็จะมี Thai Community Service รวมไปถึง Asian Health Service นะคะ ลองติดต่อดูได้ เขาจะช่วยคุณเช็คสิทธิ์ ช่วยสมัคร ช่วยต่ออายุ หรือช่วยให้คำแนะนำต่าง ๆ ในกรณีที่คุณอาจจะโดนตัดสิทธิ์ทั้งๆที่คุณมีสิทธิ์ หรือคุณอาจจะสิทธิ์หลุดเนื่องจากว่าระบบของ Medicaid เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าตกหล่นเอกสารของคุณใด ๆ ก็แล้วแต่ลองติดต่อ Customer Service ในรัฐที่คุณอยู่นั่นแหละค่ะ เพื่อนพี่น้องคนไทยหลายท่านก็อาจจะมีคำถามในใจแล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้หมดตำแหน่งหรือพ้นวาระในปี สองพันยี่สิบแปด Medicaid มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่ เขายังจะตัดงบอีกหรือเปล่า ถ้าพูดถึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม มดมั่นใจว่า Medicaid จะเปลี่ยนแปลงอีกแน่นอนค่ะ ถามว่าทำไมถึงคิดแบบนี้ มดก็วิเคราะห์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็อ้างอิงประวัติศาสตร์ที่ผ่านๆมานะคะ ไอการคาดการณ์ของมดเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช่การคาดการณ์ทางการเมืองนะคะ คือจากที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่า Medicaid เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามรัฐบาล แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามไปตาม ประธานาธิบดีรวมถึงเสียงข้างมากในสภา ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่อีกเนี่ยนโยบายของ Medicaid มันก็จะเปลี่ยนไปอีกแน่นอนค่ะ ทุกคนคิดเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรก็สามารถมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าเราจะพูดให้เห็นภาพชัดมากขึ้นเนี่ยนะคะ ในรัฐบาลของพรรครีพับลิกันส่วนใหญ่เขาก็จะลดงบประมาณของ Medicaid แล้วก็ไปเพิ่มเงื่อนไขให้มันยากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเขาก็ผลักดัน Work Requirement รวมไปถึงลดเงินงบประมาณที่จะสนับสนุนภาครัฐ แล้วก็มีการตัดหรือว่าลดทอน Medicaid Expansion อย่างที่เราเห็นในกฎหมาย One Big Beautiful Bill นี่แหละค่ะ พูดถึงในส่วนของรัฐบาลเดโมแครต เขาก็มักจะเพิ่มงบประมาณ Medicaid บวกเพิ่มการขยายสิทธิ์ด้วยนะคะอายกตัวอย่างเช่น เพิ่มเงินงบประมาณให้กับโรงพยาบาล รวมไปถึงขยายสิทธิ์ให้กับเด็กคนจนแล้วก็หญิงที่ตั้งท้องนะคะ แล้วก็อาจจะยกเลิก work requirement กับรัฐที่เคยบังคับ รวมไปถึงเขาก็จะไปขยายสิทธิ์ Medicaid expansion ไปยังรัฐที่ยังไม่ได้เข้าร่วม ใครที่อยู่ในอเมริกานานหลายสิบปีเนี่ยก็จะเห็นสิ่งนี้นะคะ ประวัติศาสตร์มันบอกชัดเจนว่า Medicaid เปลี่ยนทุกยุคทุกสมัยทุกรัฐบาลจริงๆ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูนะคะ ในสมัยโอบามาเนี่ยเขาก็ขยายสิทธิ์ Medicaid ทั่วประเทศ แล้วเขาก็ไอออกกฎหมาย Affordable Care Act หรือ Obamacare พอในสมัยรัฐบาลของทรัมป์ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็พยายาพยายามที่จะลดงบประมาณลง แล้วก็ไปตัด Affordable Care Act นะคะ แล้วก็พอมาถึงสมัยไบเดนนะคะ ก็มีการเพิ่มเงินช่วยเหลือหลังโควิด แล้วก็มีการขยายสิทธิ์ Medicaid เพิ่มไปอีก แล้วพอณตอนนี้ปัจจุบันนี้กลับมาที่รัฐบาลทรัมป์ปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีการผลักดันกฎหมาย One Big Beautiful Bill เพื่อที่จะตัดงบ Medicaid ลงแบบครั้งใหญ่แบบในประวัติศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นมันก็แน่นอนแหละค่ะว่าถ้าเกิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์หมดตำแหน่งลงในปี สองพันยี่สิบแปด Medicaid เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดเงื่อนไขเปลี่ยนนโยบายอีกแน่ๆเลยค่ะ ท้ายนี้มดอยากจะบอกเพื่อนพี่น้องคนไทยทุกคนที่ใช้ Medicaid อยู่นะคะว่าไม่ต้องกังวลใดๆเลยนะคะ Medicaid ยังไม่หายไปไหนเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องโดนตรวจสอบสิทธิ์เข้มงวดมากขึ้นเอกสารคุณจะต้องแน่นจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ส่วนใครที่คิดจะสมัคร Medicaid ในปีหน้าเนี่ยก็ไปเช็ครายได้ เช็คข้อกำหนดเงื่อนไขในรัฐที่คุณอยู่ให้ดีๆค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนพี่น้องคนไทยทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ค่ารักษาพยาบาลในอเมริกามันแพงมากจริงๆนะคะ ใครที่ไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยน่าเห็นใจมากๆ แล้วก็หวังว่ารัฐบาลของทรัมป์เนี่ยจะหาทางออกให้กับทุกคนได้นะคะ แล้วมดก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนพี่น้องทุกคนเนี่ยที่มีประสบการณ์การใช้ Medicaid ในอเมริกาเนี่ยมาแบ่งปันประสบการณ์ว่าเอ๊ะตอนนี้สถานการณ์ในรัฐของคุณหรือเคสของคุณเนี่ยยังปกติหรือเปล่าหรือว่าคุณได้รับผลกระทบอย่างไร หรือไม่ก็มาแชร์กันได้นะคะ อยากให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ทุกคนมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อะไรเนี่ยก็ฝากมาแชร์ให้เพื่อนพี่น้องคนไทยได้รับรู้ได้ประโยชน์ไปพร้อมกันนะคะ มดขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่องมดมัมว้าว ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วถ้าเกิดว่ามีข่าวคืบหน้าอะไรใดๆ มดจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ